สัปดาห์นี้ผมเลือกเพลงมาแปลอีกเช่นเคยครับ เป็นเพลงประกอบ Pokemon Special Music Video Gotcha ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เพลงที่เลือกมาในวันนี้ผมเห็นติดชาร์ตใน Apple Music แล้วก็เป็นวง Bump of Chicken ชื่อเพลงว่า Acacia แล้วพอลองหาข้อมูลใน YouTube ใน Google ดูก็พบว่าเพลงนี้เนี่ยเป็น Pokemon Special Music Video ที่ชื่อว่า Gotcha สามารถไปหาชมหาฟังได้ใน YouTube เลยครับ พอเข้าไปดูใน Music Video แล้วเนี่ย จากที่ดูอนิเมะเยอะช่วงนี้ก็รู้สึกอย่างหนึ่งเลยว่า MV นี้ใช้งบมากพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเขาใส่รายละเอียดไว้เยอะมากๆ เป็น 3 นาทีที่ information overloaded มากๆ คือข้อมูลมันผ่านหัวไปเยอะมาก ถ้าใครเป็นแฟนเกมโปเกมอนตั้งแต่รุ่นแรกๆเนี่ย น่าจะซาบซึ้งแล้วก็แบบประทับใจมากๆเลยครับ ใน MV เนี่ยจะดำเนินโดยตัวละครโปเกมอนเทรนเนอร์ผู้ชายกับผู้หญิง 2 คน ตัวละครผู้ชายเป็นเทรนเนอร์ที่มีคู่หูเป็นปิกาจู แล้วก็ตัวผู้หญิงมีคู่หูเป็นอีบุย แล้วก็มีตัวละครตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคล่าสุดปรากฏออกมาหมดเลยครับ ถ้าใครได้ดูทั้งอนิเมะแล้วก็เล่นเกมโปเกมอนเนี่ย น่าจะรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ แล้วก็ประทับใจมากแน่ๆครับ ส่วนการแกะความหมายในวันนี้ก็อ้างอิงจากเว็บ salutproject.com ด้วยครับ เริ่มจากชื่อเพลงอากาเซีย ผมดูในเนื้อเพลงแล้วหาคำนี้ไม่เจอเลยครับ แต่ที่จริงเขาใช้ภาษาดอกไม้ของอากาเซีย ซึ่งมีความหมายว่าความรัก มิตรภาพ แล้วก็จิตวิญญาณที่ไม่มีวันตายครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเรื่องราวของโปเกมอนที่มีประวัติอันยาวนาน เล่าถึงมิตรภาพแล้วก็ความรักในระหว่างการผจญภัย ซึ่งเหมาะสมกับ Special Music Video นี้มากๆ เอาละเรามาเริ่มดูเนื้อเพลงกันเลยครับ เนื้อเพลงในตอนนี้ก็ได้มาจาก lyrical-nonsense.com ครับ ท่อนแรกครับ透明よりも綺麗なあの輝きを確かめに行こう。透明よりも綺麗なあの輝きを確かめに行こう。ไปกันเถอะ ไปดูแสงที่สวยงามและโปร่งใสそうやって始まったんだよ。たまに忘れるほど強い理由。そうやって始まったんだよ。たまに忘れるほど強い理由。นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนมากจนบางทีก็ทำให้เราลืมบางอย่างไป ในท่อนนี้เล่าถึงธีมของโปเกมอนครับ ซึ่งน่าจะหมายถึงการออกผจญภัย แล้วใน MV ก็จะเห็นรูปผู้ชายที่ไม่เห็นหน้า 4 คน เดินอยู่บนรางรถไฟ ซึ่งเป็นฉากเริ่มต้นของเกมโปเกมอนภาคเรดกรีนที่มีตัวละครหลักเรานั่งดูทีวีจากที่บ้าน แล้วก็เห็นภาพผู้ชาย 4 คนเดินอยู่บนรางรถไฟครับ ภาคนี้ผมไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าคือเขาก็มีภาพประกอบในเว็บ Salute Project แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ท่อนต่อไปครับ冷たい雨に濡れるときは足音比べ騒ぎながら行こう。冷たい雨に濡れるときは足音比べ騒ぎながら行こう。แปลว่าแม้ในเวลาที่เปียกฝนที่หนาวเย็นเราก็ยังจะแข่งกันว่าใครกระทืบเท้าและตะโกนได้เสียงดังกว่า太陽の代わりに歌を君と僕と世界の声で。太陽の代わりに歌を君と僕と世界の声で。เราจะยังร้องเพลงไปเรื่อยๆแม้จะไม่มีดวงอาทิตย์ด้วยเสียงของเธอเสียงของผมและโลกนี้จะร้องเป็นเสียงเดียวกันいつか君を見つけたときに君に僕も見つけてもらったんだな。いつか君を見つけたときに君に僕も見つけてもらったんだな。ในวันที่ผมเจอเธอเธอก็ได้เจอผมด้วย今目が合えば笑うだけさ言葉の外側で。今目が合えば笑うだけさ言葉の外側で。ในตอนนี้ทุกครั้งที่เราสบตากันเสียงหัวเราะของเรามีความหมายมากกว่าคำพูด ท่อนนี้ต้นตีความนิดนึงก็จะแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่เศร้าหมองก็ยังร่าเริงได้แสดงถึงช่วงเวลาการผจญภัยที่ในเนื้อร้องเขาใช้คำว่าคิมิที่แปลว่าเธอก็จริงซึ่งปกติเนี่ยจะหมายถึงคนต่างๆแต่ว่าอาจจะตีความได้ว่าคิมิในที่นี้เป็นโปเกมอนที่ไม่สามารถพูดได้แต่ว่าแสดงอารมณ์อย่างเช่นยิ้มหัวเราะแล้วก็โกรธได้อย่างที่เห็นในท่อนที่ว่าอิมะเมกะอาเอบะวาราอุดาเกซะโคโตบะโนะโซโตกาวะเดะ ในตอนนี้ทุกครั้งที่เราสบตากันเสียงหัวเราะของเรามีความหมายมากกว่าคำพูด ก็เหมือนกับว่าแค่เรายิ้มให้กันก็ไม่ต้องใช้คำพูดต่างๆเราก็สื่อถึงกันได้ ซึ่งก็หมายถึงเวลาตัวละครในเรื่องโปเกมอนเขาสื่อสารกับโปเกมอนเนี่ยเขาก็รับรู้อารมณ์ของโปเกมอนได้ถึงแม้โปเกมอนจะไม่สามารถสื่อสารกับเราได้ครับゴールはきっとまだだけどもう死ぬまでいたい場所にいる。ゴールはきっとまだだけどもう死ぬまでいたい場所にいる。แปลว่าถึงแม้จะยังห่างไกลจากเป้าหมายแต่ผมจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต หรือว่ามีที่ที่อยากอยู่ไปจนตายครับถ้าแปลตามตัว隣で隣で君のそばで魂がここだよって叫ぶ。隣で隣で君のそばで魂がここだよって叫ぶ。เคียงข้างเธอเคียงข้างเธออยู่คู่กับเธอหัวใจเรียกร้องออกมาว่านี่แหละคือที่ที่ผมจะอยู่ 泣いたり笑ったりするとき、君の命が揺れるとき。泣いたり笑ったりするとき、君の命が揺れるとき。ทั้งเวลาที่ร้องไห้ เวลาที่หัวเราะ ทั้งเวลาที่ชีวิตของเธอไม่มั่นคง誰より近くで特等席で僕も同じように息をしていたい。誰より近くで特等席で僕も同じように息をしていたい。ผมอยากจะให้เธอนั่งในที่ที่พิเศษใกล้กับผมยิ่งกว่าใครๆ และหายใจไปพร้อมๆกัน ในท่อนนี้จะเห็นว่าเนื้อร้องเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครหลักของเราได้พบเจอที่ที่จิตวิญญาณเรียกร้องว่าอยากจะอยู่ไปจนตาย หรือว่าอยู่ไปตลอดชีวิตนั่นเอง และที่นั่นก็คือเคียงข้างเธอนั่นเอง แล้วอยากจะอยู่ในที่นั่งพิเศษเพื่ออยู่กับเธอไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม ก็ตีความได้ว่าอยากจะอยู่กับโปเกมอนตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม อยากจะอยู่ตลอดไป รวมถึงเวลาที่โปเกมอนแปลงร่างด้วยどんな最後が待っていようと、もう離せない手をつないだよ。どんな最後が待っていようと、もう離せない手をつないだよ。ไม่ว่าตอนสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ผมก็จับมือเธอไว้ ไม่มีวันปล่อยไป隣で、隣で、君のそばで、魂がここがいいと叫ぶ。隣で、隣で、君のそばで、魂がここがいいと叫ぶ。เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอ อยู่คู่กับเธอ หัวใจหรือจิตวิญญาณก็เรียกร้องว่านี่แหละคือที่ที่ผมจะอยู่ ถ้าฟังเพลงในท่อนนี้ดีๆเนี่ย เขาจะร้องว่าโคโกไงเหมือนกับตะโกนออกมา เหมือนกับที่เขาใช้คำว่าซาเกบุที่แปลว่าตะโกนเรียกร้องออกมา หัวใจเรียกร้องว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่คือที่ที่อยากจะอยู่ ในท่อนนี้เนี่ยถ้าฟังเป็นเพลงรักก็คงจะเป็นความรักที่แบบโอ้ยแนบแน่นแบบโชคชะตาสั่งมาเลย แต่ถ้าพูดถึงโปเกมอนเนี่ยก็คงจะนึกถึงช่วงเวลาที่ผจญภัยด้วยกันได้ดีทีเดียว ในเนื้อเพลงก็จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแบบไม่มีอะไรมาตัดขาดได้ แล้วหัวใจก็ยังเรียกร้องที่จะอยู่ข้างเธอ ท่อนนี้ผมอ่านแล้วก็ยังขนลุกมากเลยครับโหโคตรเท่อะ ท่อนต่อไปครับそして理由が光るとき僕らを理由が抱きしめるときそして理由が光るとき僕らを理由が抱きしめるときจากนั้นเมื่อเหตุผลของพวกเราเฉิดฉาย เหตุผลนี้ก็จะโอบกอดเราเอาไว้誰より近くで特等席で僕の見た君を君に伝えたい。誰より近くで特等席で僕の見た君を君に伝えたいผมอยากจะให้เธอรู้ว่าผมมองเธออย่างไร ที่ที่นั่งพิเศษใกล้กับผมยิ่งกว่าใครๆ君がいることを君に伝えたい君がいることを君に伝えたいผมอยากจะบอกเธอเรื่องที่เธออยู่ตรงนี้そうやって始まったんだよそうやって始まったんだよนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ในท่อนนี้มีการเอ่ยถึงเหตุผลที่ออกเดินทาง ซึ่งได้เอ่ยขึ้นมาในเนื้อเพลงท่อนแรกสุดเลย ที่คำแปลแปลว่า จะออกไปดูแสงที่สวยงามและโปร่งใส ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เป็นเหตุผลที่บางครั้งก็ทำให้ลืมบางอย่างไป แล้วจากเหตุผลที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนี้ ก็นำไปสู่มิตรภาพ ความรัก และก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในการผจญภัยร่วมกันครับ แล้วก็ท่อนที่ว่า君がいることを君に伝えたいそうやって始まったんだよที่แปลว่าผมอยากจะบอกเธอเรื่องที่เธออยู่ตรงนี้ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จากการที่มีเธอหรือคิมิ ซึ่งหมายถึงโปเกมอนที่เราเลือกนี่แหละ การเดินทางหรือว่าเกมของเราก็เลยได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแปลเพลงของ Bump of Chicken ชื่อเพลงว่า Acacia ซึ่งเป็นเพลงประกอบของ Pokemon Special Music Video Gotcha ส่วนตัวผมก็ประทับใจทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็โดยเฉพาะในตัว Special Music Video มากๆครับ ผมได้เล่นไม่หมดทุกภาคนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมีตัวละครนู้นโปเกมอนตัวนี้โผล่ออกมา นึกถึงสมัยเด็กๆที่ตามล่าจับโปเกมอนจนแบตเตอรี่เกมบอยกำลังจะหมดครับช่วงนั้นยังใช้เกมบอยที่ใส่ถ่านอยู่ แล้วพอจะกด save ปุ๊บ เขาก็บอกว่ากรุณาอย่ากดอย่าเพิ่งปิดเครื่องนะ แต่เครื่องมันก็ดันดับไปเองตอนที่แบตมันอ่อนอ่ะ หลายๆคนคงเคยเป็น แล้วข้อมูลที่ save ก็หายไป กลายเป็นว่าต้องเริ่มเล่นใหม่ แล้วการผจญภัยของผมกับโปเกมอนก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ครับ แต่ว่าเพลงนี้เขาทำได้ประทับใจมากจริงๆนะ ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 1,505 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อก แล้วก็ถ้าใครตามไม่ทันก็ไปดูคำแปลแล้วก็เนื้อเพลงได้ตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปซาบซึ้งกับเพลงอากาเซียต่อ แล้วก็มาตาไอมาโช สวัสดีครับ